อีกหนึ่งคดีใหญ่นะคะก็คือคดีฆ่าหั่นศพที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นชาวต่างชาตินะคะนายแดเนียลเป็นชาวสเปน ส่วนคนที่เสียชีวิตเป็นหมอศัลยกรรมนะคะสัญชาติโคลัมเบีย ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยคือก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวเป็นคราวไปแล้วก็คือก็รับสารภาพจริงนั่นแหละว่าเป็นคนฆ่าหันศพ แล้วก็เอาใส่ถุงดำใส่กระเป๋าไปทิ้งที่ขยะแล้วก็เอาไปทิ้งในทะเลจนมีคนไปเจอชิ้นส่วนเนี่ยนะคะนำมาสู่การสืบแล้วก็ค้นพบเนี่ยนะคะตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำเกาะสมุยหลังจากตำรวจคุมตัวฝากขังผลัดแรกโดยระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สรุปสำนวนสั่งฟ้องค่ะส่วนพ่อของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะเป็นดารานักแสดงชื่อดังด้วยนะคะตอนนี้บอกว่าบินด่วนมาเยี่ยมลูกชายแล้วกำหนดจะมาถึงไทยวันพรุ่งนี้ค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะที่ตำรวจภูธรเกาะพะงันคุมตัวนายแดเนียลสัญชาติสเปนซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่าหั่นศพนายเอ็ดวินสัญชาติโคลัมเบียเพื่อนชายซึ่งเป็นแพทย์ศัลยกรรมเมื่อวานนี้ก็คุมตัวแล้วก็ส่งฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยหลังครบอำนาจควบคุมตัวผู้ต้องหา
ครับ อา
สี่สิบแปด ชั่วโมงในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและล่อฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายซึ่งศาลก็อนุมัติให้ฝากขังได้ค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวไปขังไว้ที่เรือนจำเกาะสมุยรอการพิจารณาคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนจะสรุปสำนวนส่งฟ้อง มีรายงานว่านายโรดอโฟซึ่งเป็นดาราชื่อดังของสเปนแล้วก็เป็นบิดาของผู้ต้องหาก็บินด่วนมาไทยนะคะโดยเดินทางจากกรุงมาดริดของสเปนแวะเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบคาดว่าจะมาถึงเกาะสมุยวันพุธที่ เก้า สิงหาคมนี้คาดว่าญาติๆของนายเอ็ดวินผู้เสียชีวิตจะเดินทางมาถึงในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ